โอเคครับ ตอนนี้ครับก็อยู่ในที่รับที่เดิมนะครับเดี๋ยววันนี้อันนี้คืออะไรครับ
สไตล์คลิปเก่า
สายไฟนะครับ นี่ฮะ สายไฟผมมาจากต้นไม้นะครับ
สายไฟบ้านพ่อกันให้เขาว่านอีเวน
ไฟสายไฟ
ถ่ายไป
เนี่ยดูดูสายไฟนี่นี่ฮะ สายไฟ สายไฟผมมาจากต้นไม้ฮะนี่ฮะสายไฟสายไฟ นี่ชัดอืมตายหาตายฮะอันนี้คืออะไรครับ
โถส้วม
เออ
ไม่รู้ครับ
นี่ฮะเออมาตรงที่เดิม ไป
ยืนหาหาพ่อไปไหน
ตรงนี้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 
จบ
ไม่ไหวมันแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับมีพลังงานบางอย่างตรงนี้ครับ
เอาเอาเอาเดี๋ยวที่เดิม
อ๋อ
มันก็ถ่ายแล้ว
อ๋อตรงนี้
ถ่ายแล้วโดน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 
นี่ฮะ
ขยะ
เข้าไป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 
เข้ามา เอากล้องมาเข้ามาเข้ามา
ถ้าปล่อยโดนหัวกูนะ
มีอะไร
ขยะล้วนๆติดดิ
หัวเกิร์ล
หัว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 
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกที่หนึ่งครับ
ที่ไหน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 โต๊ะตัว
รั้วครับ อันนี้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับทำมาจากเหล็กอับซี่นะฮะ
มันลวดเลยเนี่ย
อะ
เนี่ย
มันลวดนะ
เอาละ
หมอเขาด้วยแล้วเนี่ยขยะนะ
อันนี้ อันนี้จับไม่ได้นะครับ ถ้าจับ ถ้าจับแล้วเนี่ย
เอา
มันมันจะช็อตเรานะฮะ
แล้วคุณจับทำไม แล้วคุณจับทำไม
อ๋อ โชว์
เอ้ยก็แหละโอ้โห
นี่ฮะ เอานิ้วไปจิ้มดูสิ
อะไร
แม่จะช็อต
เห็นชัดเลย
เออช่างมาเถอะบาย
ตอเป็นแหลจริงเหรอ
นี่ฮะและต้นไม้นี่นะครับทำมาจาก
ไม้
เหล็กครับ
ฮะ
เหล็กต้นไม้เนี่ยทำมาจาก
ฮะ
แล้วลองเคาะดูไหม
เหล็ก เนี่ยขอดูแป๊กแป๊กเป้งเป้งปุงปังปิงปุง
นี่สมองเขาด้วยนะ
โต๊ะอันนี้ครับ ซื้อมาในราคาแปดร้อยล้านบาทนะครับ
บาทเดียว
อืมทำมาด้วยอะไรครับ
เพราะมันทำมาจากทองครับนี่สีทองเนี่ยสีทอง
ทอง ทอง โอ้โห
ใช่สีทองเนี่ยสีทอง สีทอง
ที่คนได้มากกว่า
เก้าอี้ก็นี่ก็เหมือนกันครับ เอออันนี้ครับทำมาจาก อะไรวะเขาเรียกว่าเพชรครับ นั่งเข้าไปนี่เรียกว่าไม่พังครับ
เอาตูดไหม
ใช่ครับแต่ตูดไม่ อันนี้คือ ปืนใหญ่นะครับ แต่เราเอาหินมาอุด เนี่ยเอาหินมาอุดนี่ฮะนี่เอาหินมาอุด เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเสานะครับที่ให้เอ่อทศกัณฐ์ยกมาครับเนี่ยฮะ
หนูจะโกหกเธอ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์ยกมาครับเนี่ยยกไม่ขึ้นนะฮะแต่ขยับได้ นี่ฮะ อีกอันหนึงครับที่ต้นไม้นี่ฮะ คือข้างในนี่ถ้าถ้าผมแหกให้ดูอาจจะไม่เหมาะสม เพราะว่าถ้าเปิดเข้ามาทุกคนอาจจะช็อกตายนะฮะ
ทำไม
เพราะว่าข้างในครับมี เอ่ออิฟเน็ตหรือว่ากรูดอยู่ข้างในครับกรูดกรูดอยู่ในข้างในต้นนี้นะฮะมันก็เลยพันมั่วๆอย่างนี้ฮะเข้าใจไหมฮะ
มาเลย กูไม่เชื่อ
ทุกคนครับ อย่าลืมกด dislike ให้วิดีโอนี้นะครับ
ไม่
กดกดให้กดกด dislike ถึงหนึ่งพันไลค์ดิ dislike
นี่ฮะและและนี่ครับ นี่คือต้นไม้ครับ
อย่าลืมกด dislike ให้ถึงสี่หมื่น dislike ด้วยนะครับผมรีวิวรีวิวโง่เลย
ไม้นะครับ ใบไม้ที่ทำมาจากมรกตครับ นี่ฮะ แข็งนะเป้งเป้งเป้งเนี่ยฮะแข็งมาก
เน็กติดนะ แข็งเหรอ
ใช่แข็งมาก
ไม่มีความทนทาน
ครับ นี่ครับ นี่คือต้นไม้ต้นไม้ธรรมดาครับ นี่คือต้นไม้ที่ทำมาจากดาบครับ แข็งแรงมากนะครับ ดีดูดิเนี่ยแข็งมากเลย เออไป
ก็เหยียบ
ไม่ได้เลยสักอย่างอันนี้ครับ คือคาถาของอลิสเตอร์ครับ ซึ่ง
อลิเตอร์คือใคร
อลิสเตอร์ ไม่ใช่อลิสเตอร์โลกิฮะคาถาโลกิแต่ว่ามันมี
โลกิคือใคร
เอ่อ อะไรขึ้นมาเต็มมั่วๆนะฮะนี่ฮะ แข็งแรงนะครับเนี่ยถ้าถ้าเราดึงนี้ไม่ขาดมันจะมันจะยืดหยุ่นนะฮะเนี่ย
นะ
ดึงแล้วไม่ขาด <laughs> ลิ้นจระเข้ครับ นี่ฮะ ลิ้นจระเข้ถ้าใครแตะแล้วจะเป็นลิ้นขาดนะฮะ
แล้วมึงแกะทำไม
อันนี้คือไม้ครับ
เอ้า
คัด อันนี้คือต้นลีลาครับ
ลีลาวดี
ลีลาเอาไว้ตีลังกาได้
เอา
นี่ฮะเทพลีลา
ยังไง
ซึ่งอันนี้ครับต้นไม้นี้สามารถตีลังกาได้ แต่เขาไม่ตีลังกาเพราะว่าเขาหลับอยู่แต่กันอย่าไปกวนเขามากเดี๋ยวเขาตาย ต้นอะไรวะจอง
ไม่ไม่รู้ดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์หักไม่ได้ ไม่มีมันหักอะ
อันนี้คือดอกเคลี้ยงควายนะฮะ ดอกเคลี้ยงควาย
ออกคลิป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 ถ่ายค่ะ
ออกเคลี้ยงควายนะเคลี้ยงควายอะ
ถ่ายช่องถ่ายช่อง
ดอกดอกดอกเคลี้ยงควายนะครับเคลี้ยงแล้วคนนั้นจะกลายเป็นควาย เป็นดิ
ไม่อะ
ไปกันเลยโทษเลยสิ
ปัญญาอ่อนแล้วเนี่ย
นี่ครับ อันนี้คือ
ดอก ดอกเครื่องควายอันเดิม
ดอกไม้ นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ดอกกีเคว้งควายครับเขาเรียกว่าดอกไม้สีชมพู
มันก็อันเดิมอะ
อันนี้ครับ
ดอกเฟี้ยงฟ้า
ออกมานี่นั่นพึ่ง
อันนี้ครับ
นี่คือ
คือต้นที่ทำมาจากพิษนะฮะ แตะไม่ได้ฮะ นี่ แตะไม่ได้ครับมัน
เอาแล้วคุณแตะทำไม
นี่ไม่เป็นไรเลย เนี่ย เนี่ย
พี่พิษพี่พิษ
นี่ฮะ
นี่คือ
ฟอสซิลไดโนเสาร์ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นมัน ต้นฟอสซิลฮะเขาเรียกกันต้นฟอสซิลฟอสซิลเลยเออต้นดูนี้แล้วกันต้นมันอยู่นู่น
เอานี่เอามานี่หน่อย
จอมเรียกว่าเรียกน้องไหม
ฮะ
เรียกเรียกเรียกกับน้องข้าเจ้า
ไม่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 ต้องเล่นหรอกเดี๋ยวชนะ
เออไอ้จอมเป็นสักดาวอ่ะเดี๋ยวหลังจบคลิป
มันกากไว้
หลังจบคลิปหลังจากคลิปหลังจบคลิป
ไม่เอาเดี๋ยวน้องก็เลิกแล้วนะ
เดี๋ยวไปตีตก
อะไรก็ได้
ใช่ก็ได้ไม่ขอตั้งท้าย
ไอ้ที่อะไรก็ได้ใส่ที่อะไรเลิกแฟนมึง
เฮ้ยชิวแต่กล้องเลย
มึงจะชูใส่กล้องทำไมใส่ไม่ดีอ่ะโว้น้ำตาล
เฮ้ย
ดีเลยดีเลยให้เยอะเลย
นี่ฮะ นี่คือรูที่ไดโนเสาร์เข้าและออกนะฮะ
เปล่าไม่ใช่มันมีดวง
นี่ฮะ เห็นไหมนี่ ดูนี่ ดูไหนวะขายรูไหนเนี่ย
รู้รู้นี่รู้นี่
นี่ฮะรูนี้ฮะ
เออ
มันมีไดโนเสาร์ออกมาฮะ ก็เลยกลายเป็นฟอสซิลนะฮะ
นี่เราเสาน่าจะเสาพันอะไรครับ
อย่ามาใกล้ตรงนี้นะมีแมงป่อง
เหรอ
ใช่
เออใช่ใช่ตรงนี้มี
ไปกันเถอะ
ไป
ให้ปลอดภัยคัดอันนี้นะครับ คือเขาเรียกว่า ดอกสลับสี
ฮะ
นี่ฮะ
จริงดิ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานมันเป็นสีชมพูครับ
ดึงหักได้ไหม หักได้ไหม
อันนี้เป็นสีม่วง
หักได้ไหม
อันนี้เหรอ
อืม
หักไม่ได้ครับเฮ้ยหักไม่ได้อะอันนี้มันดึงไหม
อะไร
หักต้องหักงี้
หัก
หักหักหักไม่ได้ฮะหักไม่ได้นี่
ดูดูดูใหม่ดูใหม่ดูนี่เนี่ยดูดิ
อันนี้มันก็ดึงเหมือนกัน
เอ้าเอ้าไม่ได้ดึงหัก
มันต้องหักเข้าอย่างนี้ อย่างนี้ นี่หัก
หรือต้นเนี้ย
ต้นนี้คืออะไรครับ
อะอันไหน
ไอ้ต้นนี้ครับ
อันนี้คือต้นหมาเทวดอยนะครับ
ไม่ อยากปวดนะ
นี่ฮะหมาเทวดอยห้ามขวนนะครับ
อย่าพลนะครับ
มันเป็นชื่อต้นนะฮะหมาเทวดอยนี่ฮะ
แล้วดึงได้ไหม
ถ้าดึงแล้วมันจะร้องนะฮะ
ไหนดูดิ
นะฮะจะร้องแล้ว เฮ้ย นั่นไง
อะไรครับ
กลับมาที่เดิม
เอากลับมาที่เดิมอะครับทำไมครับ
เด้อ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 ตอนนี้ชื่อต้นอะไรนะ
เลย
ฮะต้นลีลาตีลังเทียบเทียบตีลังกา
ตัวอะไรชื่อแบบเมื่อกี้เลยนะ
ทำไมคนละชื่อวะ
ต้นลีลา
เออ
นี่ฮะ นี่คือดึงได้ดึงได้
ดึงได้ไหม
แต่มันจะร้อน
เย็น
อันนี้ครับคือต้นไม้เขาเรียกว่าพระอาทิตย์ ต้นไม้พระอาทิตย์ฮะพอจับแล้วอ้าวร้อนครับไปกันเถอะ
แล้วเดี๋ยวเออ
นี่ฮะเดี๋ยวเนี่ยฮะพอพอจับแล้ว พอจับ
แล้วนี่คืออะไรครับ
พอจับแล้วมันจะร้อนนะฮะนี่ฮะ
ไม่รู้อะ
แล้วนี่คืออะไรครับ
นี่ฮะ มันจะร้อนเนี่ย ดูดูดิเนี่ยพอจับแล้วมันจะร้อนนะฮะ
แล้วกูจับทำไมครับ
เออไม่ใช่
ไอ้ตาแล้วว่ะที่หายเลย
เราจะบอกอยู่
อันนี้ครับคือต้นเรียกว่าเป็นดอกไม้นะฮะ เออ เป็นดอกไม้ที่ถ้าเอาเขาเรียกว่าดอกไม้
บ้านสี่ทิศ
ที่ชมพูนะฮะดอกไม้ที่ชมพูอันนี้สามารถเออ
ติดได้ไหม
เด็ดไม่ได้ เออ เด็ดได้ เด็ดได้ เออ เด็ดได้ครับ เด็ดได้ เด็ดดึงได้ครับ อันต้นไม้นี้สามารถปล่อยพลังมาได้เป็นพลังดอกไม้ปิ้วปิ้วปิ้วนะฮะ
โอเค
ไปเลย
อ่ะตู้ตัดตู้
ดอกไม้นี้เอา
นั่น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  ไปเรียนไหนอ่ะ ไม่เรียนปีทาม
เฮียดอกไม้นี่แปลกๆว่ะ
เรียนนี่แหละ
ไหน
เขาเรียกว่าดอก
ไม่รู้
ดอกไม้ชมพูฮะดอกไม้ชมพูต่างอันนั้นอันนั้นก็คือดอกไม้สีชมพูนะสีชมพู ดอกไม้นี้เขามีพลังพิเศษนะครับ สามารถปล่อย ปล่อยพลัง
ละอองเรนู
ไม่ไม่ใช่ละอองเรนู
อะไร
มันจะสามารถปล่อยน้ำเชื้อออกมาจากตรงนี้ได้ปิ้วทำให้มันเกิดมาเยอะครับ
ขอเช่นหน่อย การปิดมือ
ไม่ติดน้ำเชื้อไปไป
หนึ่ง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 
มีสัตว์หนึ่งตัวมีสัตว์สองตัวครับอยู่ตรงนี้ครับ
สามตัวสามตัว
สองสอง
สองสองตัว
สี่ตัว
สอง
สี่ตัว
นี่ครับ สัตว์สัตว์ตัวหนึ่งครับ นี่ นี่ฮะอันนี้คือควายนะครับ สังเกตดีๆจะมีเขานะนี่ฮะเขาเนี่ยไปฮะดูหมาฮะนี่ครับคือหมานะฮะ
อย่า
หมาแท้จริงเลยครับหมาเนี่ย
หมา
ดูครับหมามีสิวด้วยครับเนี่ยลองลองลองแลบลิ้นดิแลบลิ้นไปซึ่งมัน ไปฮะนี่นี่คืออะไรครับ
ดอกเทวดอย
ดอกไม่ใช่ ดอกไม้จันทร์เป็นที่มาของ
มีทูบมีเทียนมีน้ำมัน
เอาไว้ที่เอาไปปกเผาศพนะฮะ
อ๋อ ผมผมรู้ครับของใครครับเนี่ย
ของไอ้พวกนั้นของควายครับ
ไม่ครับของมึงครับของมึงครับ
ก็ดอกนี้ครับ มันสามารถ เอ่อ มีดีดนิ้วแล้วไฟจะขึ้นครับ
นะครับ
วู้เนี่ยเดี๋ยวค่อยใส่เอฟเฟกต์เอา
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
นี่คือเหี้ยครับ
แจกครับแจกค่าที่สิบมาด้วยจะจบ
โอ้โห
อันนี้คือลูกแบตนะฮะ ใช่ไหม
ใช่
เออ ลูกแบตนะครับ สามารถตีได้ครับ
มันต้องมีสปอนเซอร์แล้วแหละเตอร์
อันนี้คืออะไรครับ
สปอนเซอร์
นี่คือผ่าน
ใช่ มันคือพาน
เอาไปกินข้าว
พานได้เป็นสีทองด้วยนะครับ หายากหายากมาก
จะเป็นสีเขียวนะ
นี่ครับ เทียนเทียนสีเหลือง ซึ่งมันหายาก แล้วก็
จะสีเหลืองออกก่อน
เทียน
หายากจริงๆครับ ซื้อได้ที่ตามตลาดทั่วไป
ใช่แต่หาซื้อยากนะฮะ
และเซเว่นอีเลเว่น
นี่คือถังขยะครับ
ทำเอง
อันนี้คือ RPG ครับปิ้วปิ้วปิ้วค่อยใช้ฟิกเอานะครับ อันนี้คืออะไรครับ
เกม
ลิขสิทธิ์แน่
ไม่มี
มี
มี
ไม่มี
อ่ะ อ่ะ
อ้าว ดูเต็มๆครับ
ไม่มีแต่
ไม่มี ไม่มี
อย่าลืมลิขสิทธิ์
อันนี้คืออะไร
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์
ประเทศไทย
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ